สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการทดลองปลูกหญ้าแพงโกลานะครับ ปลูกแบบแห้งนะครับ พอดีว่าได้หญ้ามาก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นร่องของปลูกแตงโมนะครับ พอดีอ้ายปลูกแตงโมก็เลย มันมีร่องที่เหลืออยู่นะครับ ก็เลยลองเอาหญ้าแพงโกลามาปลูกเบิ่งนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ ครับ ก็คือเพิ่นไถไปแล้วนะครับ ก็เอาคราดมากวดๆๆ แหน่นะครับ ปรับดินให้มันเรียบนะครับ แล้วก็เอาหญ้ามาโห้ยๆๆ เลยนะครับ โห้ยเลยนะครับ แล้วก็พอโห้ยแล้วแบบนี้นะครับ เราก็เอาน้ำหดนะครับ ก็ทดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ว่ามันสิเกิดบ่ ว่ามันสิติดบ่นะครับ เดี๋ยวจั่งค่อยสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ถ้ามันติดหรือว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง ตัวนี้คือปลูกมื้อวานนะครับ ปลูกมื้อวานนะครับ มันก็เหี่ยว หญ้าก็เหี่ยวนะครับ แต่ว่าจักสิตายหรือบ่ตายนะครับ นี่ครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับ พอดีตัดแล้ว แล้วก็เอามาปลูกเลยนะครับ มื้ออื่นก็คือสิได้รดน้ำอีกเทื่อนึงอยู่นะครับ โชคดีฝนตกนำมื้อนี้ ก็เลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ยังบ่ทันฮู้นะครับ เพราะว่าลองปลูกเบิ่ง ปกตินี่เพิ่นก็สิปลูกแบบน้ำสิเป็นขี้ตมนะครับ ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งในยูทูบนะครับ แต่ว่าพอดีหม่องนี้มันบ่ทันมีน้ำนะครับ ก็เลยใช้วิธีแบบปลูกแบบแห้งเลย แล้วก็เอาใส่น้ำหดเอานะครับ นี่ครับ ใส่สาย PE นะครับ เป็นสายเทปน้ำพุ่ง บ่แม่นสาย PE นะครับ เทปน้ำพุ่ง เอามาหดนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อ้าว โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ